มาจ้า ลูกค้าขอดูรีวิวกางเกงเวสปอยมานะ หลายคนเลย หนูก็เลยเปิดให้ซะเลยวันนี้ กางเกงเวสปอยชายป้ายส้มเหมือนเดิมเลยจ้า ป้ายส้มนะจ๊ะ 3,700 บาทราคาเดิมมีประมาณ100ตัวค่ะ สินค้าขายดีนะคะลูกค้า นี่ งานแบบขากระบอกนะ สวยๆเลยจ้า ป้ายส้มนะคะ เขาจะมีคาโก้ให้ลุ้นลูกค้า ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะ มีคาโก้ให้ลุ้นนะ ลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะ โอ้ คาโก้นะตัวนี้ ใครไม่อยากลุ้นเอาเลยตัวรีวิว ใครอยากลุ้นเอากระสอบใหม่นะจ๊ะ ลงใหม่ลงใหม่ลงเยอะเลยทุกคน สั่งของกันได้เลยนะ วันนี้ส่งของตามปกติเลย เมื่อวานร้านหยุด1วันนะ สีดำมาก สีดำตัวนี้สวย 3,700 นะคะ ประมาณ100ตัวนะ อุ้ยสีนี้สวยเนาะ สีเทาตัวนี้สวยมากเลย ไซส์รวมจาก การโดยรวมสะอาดนะลูกค้า ค่อนข้างสะอาดนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้าง โอ้สีนี้สวยจัง เดี๋ยวชอบสี ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ลาฟตัวนี้ นี่คาโก้หล่อๆเลย ว้าว คาโก้หล่อๆเลยจ้า เอานะ ใครเอา โอ้สีดำสวยมาก
ถูกหวยเปล่าครับ ใครอ่ะ
ใครอะ พี่วิษณุกรสวัสดีค่ะ น้องแรง ถูก ถูกสิพี่ ไม่ถูกได้ไง <laughs> ถูกสิ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
เคซี่
ถูกนะ
เคซี่เหมียว
ดูพี่กระเป๋าหน้าสวย
โอ้ยเหมียวบอกอะไร
พิซซ่า
ๆ ดู
พิซซ่า KFC แล้วสองงวดแล้วเนาะ
ดูพี่งาน รับมาอีกแล้ว รับ <laughs> ใครรับมาเลยนะ อู้สีขาวสวยจังเลย สีขาวเวลามันเลอะอะต้องซักนะพี่นะ ขาวเลอะง่าย โอ้นี่ H&N สวยๆเลย พี่ ในช็อปนี้พันกว่านะนี่ พันไปปลายเลยนะเนี่ย เข้าไปเดินดูได้เลย
เนี่ย
1,600 1,700จริง หนูไปเดินดูมา เนี่ย H&N เนี่ย มือหนึ่งในช็อปแพงมาก ถ้าใครนี่อันนี้ก็แพงนี่ มือหนึ่งในช็อปอันนี้ก็แพงนะ อันนี้ได้มือสอง
สวัสดีครับถ้ารับรีวิว ได้ทุกตัวที่รีวิวไหมครับ
ใช่ค่ะ โชว์ให้ดูทุกตัวทั้งลูกนะ ลูกค้านะ ได้ทั้งหมดเลย ถ้ารับพิมพ์รับรีวิวมาเลย ถ้ารับก็คือได้ทุกตัวจ้าหุย คุณพี่ดู 3ตัวแล้วเนี่ย H&N H&N เนี่ย แพงนะ 3ตัว3สีเลย
อ่ะ
นี่
ครบ
เอา4ตัวเลย นี่ H&N
นี่
3ตัว4ตัว5 ตัว
นี่
โอ้ กลางสิ โอ้ย ลูกค้า 6ตัว เดี๋ยวก่อน ได้6ตัวเลยอะ ใครรับพิมพ์มาเลย รีวิวอะไม่เคยเหลือเลยนะพี่ รีวิวกางเกงเวสปอยเนี่ยไปทุกกระสอบเลยนะ โอ้ น้องแรงคาโก้อีกแล้ว นี่ก็ได้3ตัวแล้วมั้งเนี่ย สีนี้สวยนะ ผู้หญิงก็ใส่ได้พี่ เนี่ยชอบสีอย่างเงี้ย จริงสีเนี้ยใส่หล่อๆเลย น้องผู้ชายใส่หล่อๆเลย รีดแล้วจะสวยเลยนะ นี่ยังไม่ได้รีด ถ้ารีดแล้วนะ สวยเลย สีดำ หนึ่งกระสอบมีประมาณ100ตัวนะลูกค้านะ ตามป้ายกระสอบจะเขียนมาให้เลย100ตัว
รีวิวส่งฟรีใช่ไหมราคาเท่าไหร่
3,700 บาทค่ะ กระสอบรีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ
คุณมดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มด มดเอาอะไรไหม โอ้ นี่ CK CK หล่อๆเลย อุ้ยสวยอะ ทรงสวย ใส่ทำงานสบายๆ
ได้ของแล้วสวยจริงครับ
ขอบคุณมากค่ะ ป้ายเนี้ยขายดีสุดแล้วพี่ ตั้งแต่ขายเวสปอยต์มา สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ จ้า
รับพิมพ์รับมานะลูกค้านะ
คือว่า ไม่เอา พอเลย
3,700เท่านั้นจ้ะ
ฝั่งนู้น
นกแก้วใช่ไหม อุ้ยบางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลยนะลูกค้า สีดำตัวนี้สวย เหมียวสองแถวก็พอแล้วเหมียว มาได้ไงก่อนนี่ อามา แพงนะ แพงนะแบรนด์เนี้ย อุ้ยชอบสีดำนี้จังเลยอะ สีดำอะ สีดำใส่สบายใส่สวย ใส่แล้วตัวเล็กหุ่นดี ใครรับมาเลยจ้า มาอีกแล้วนี่ H&M ผ้าดีมาก อุ้ยตัวนี้หล่อๆเลยอะ สินค้าขายดีนะลูกค้า ขายได้ทั้งปีเลยนี่ กำลังนอนสบายไงพี่ตาล กำลังสบาย ใครจะสั่งอะไรสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวส่งของนะวันนี้นะจ๊ะ พี่ดูดิได้เยอะนะ กระสอบหนึ่งอะ งานสวยๆไปเลย ลูกค้ารับรีวิวแล้วโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นค่ะ คอมเมนต์บอกขึ้นเด้อเครื่องนี้ โอเค รีวิวขายแล้ว ใครอยากได้ก็สั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ งานขายดีเลยป้ายส้มจ้ะ ลูกค้าถามกันเยอะนะพี่แบบ ขอกันบ่อยนะ ขอรีวิวอ่ะ
ผมพูด รู้แล้วเรื่อง
เชิญเลยค่ะ ไม่ขายมั้งเหรอของพี่
ไม่มีที่
อุ้ยก็แบ่งเอา โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยจ้า อุ้ย ขอโทษนะ หลุด
เท่าไหร่นะ37หรอ
37ประมาณ100ตัว เอาใส่ไปให้แล้วกันนะพี่นะ ไป ติดเอา เอาเหมียว
สวัสดีครับพี่
พี่เสร็จแล้วอ่ะ น้องเหมียว แนะนำกล้องบนให้หน่อย เดี๋ยวจะพาไป capture นะ ได้ไหมเนี่ย ได้จ้าอู้ ใครอยากสั่งกระสอบใหม่นะคะ สั่งได้เลย ป้ายส้มนะคะ เห็นไหมเนี่ย มีคาโก้ให้ลุ้นเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห 3,700 บาท ได้ประมาณ100ตัวคุ้มมากดู สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ป้ายส้มนะทุกคน ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะ 3,700 บาท โอนวันนี้ส่งวันนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ